ก่อนที่จะไปรับชมรถเข้าใหม่ของเราในวันนี้นะคะ เมย์ก็มีแคมเปญดีๆมาฝากค่ะกับ BENZ NK Star Fest สองพันยี่สิบห้า โอกาสเดียวที่คุณจะได้ครอบครองดวงดาวได้ง่ายๆ พร้อมรับข้อเสนอสุดพิเศษที่คุณไม่อาจปฏิเสธได้นะคะ ดาวน์ ห้าเปอร์เซ็นต์ทุกรุ่นทุกคันฟรีประกันภัยชั้น หนึ่ง หนึ่ง ปี ห้ามพลาดโอกาสดีๆแบบนี้ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้เท่านั้นนะคะ สนใจเข้าไปชมแคตตาล็อกออนไลน์ของเราได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เบนซ์ เค ดอท คอม มีรถเบนซ์สวยๆให้เลือกกว่า สองร้อย คันห้ามพลาดกันเลยนะคะ แล้ววันนี้นะคะคุณก็เป็นเจ้าของรถเบนซ์ได้ง่ายๆนะคะ ดาวน์แค่ เจ็ดหมื่นสี่พัน บาทนะคะ ได้ขับ E-Class คันนี้กลับบ้านไปเลยนะคะ กับ อี สามห้าศูนย์ อี เอ็ม จี นะคะ ตัวรถคันนี้ค่ะเป็นปี สองพันสิบเก้า และเลขไมล์นะคะ วิ่งน้อยค่ะเพียงแค่ สี่หมื่นสองพัน กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ สภาพเนี่ยคือสวยเนียบนางฟ้าเลยทีเดียวนะคะ กับราคาพิเศษค่ะอยู่ที่ หนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นนะคะ คันนี้นะคะมาพร้อมกับดาวกระจกนะคะ มาพร้อมกับระบบ Distronic Plus นะคะ ที่ช่วยกะรักษาระยะห่างของเรากับรถคันข้างหน้านะคะ เพื่อเพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่เลย แล้วก็ไฟหน้านะคะ มาพร้อมกับระบบ Multi Beam แอล อี ดี นะคะ ให้ความส่องสว่างได้อย่างชัดเจนเลย พร้อมกับชุดแต่ง Body Part AMG รอบคันเลยทีเดียว ล้อแม็กเป็นล้อแม็ก Design Sport จาก AMG นะคะ ลาย Double Spoke ให้ขนาดมาถึง สิบเก้า นิ้วเลยทีเดียวนะคะสำหรับใครนะคะที่กำลังมองหา E-Class อยู่นะคะ ก็แนะนำคันนี้เลยนะคะ ด้านข้างนะคะก็ยังมาพร้อมกับระบบ Blind Spot Assist นะคะ และด้านท้ายนะคะก็มาพร้อมกับไฟ แอล อี ดี ขนาดใหญ่ค่ะ แล้วก็ดีไซน์ด้านในนะคะ มาพร้อมกับลาย Crystal Look Tail Lamp ค่ะ และสำหรับเครื่องยนต์คันนี้นะคะ มาพร้อมเครื่องยนต์เบนซินค่ะ แถวเรียง สี่ สูบนะคะ ขนาด สองจุดศูนย์ ลิตรค่ะ ให้พละกำลังแรงม้าที่ สองร้อยสิบเอ็ด แรงม้าเลย แล้วก็ยังทำงานควบคู่กับมอเตอร์ไฟฟ้าอีก แปดสิบแปด แรงม้านะคะ ให้พละกำลังรวมทั้งหมดอยู่ที่ สองร้อยแปดสิบหก แรงม้าเลยทีเดียวค่ะ นอกจากความแรงแล้วนะคะ ก็ยังมาควบคู่กับความประหยัดอีกด้วยนะคะ สามารถเสียบปลั๊กชาร์จไฟบ้านนะคะ วิ่งด้วยไฟฟ้าเพียงอย่างเดียวน่ะอยู่ที่ สามสิบ กิโลเมตรค่ะ ในความเร็วไม่เกิน หนึ่งร้อยสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ ใครที่บ้านใกล้นะคะ ก็ไม่ต้องใช้น้ำมันเลยนะคะ ใช้ไฟฟ้าล้วนๆได้เลยนะคะ ประหยัดน้ำมันสุดๆเลยค่ะ และด้านหลังนะคะ ก็ยังมาพร้อมกับระบบฝาท้ายไฟฟ้านะคะ และระบบ Hand Free Access ค่ะ เวลาที่เราถือของเยอะๆก็สามารถใช้เท้าเตะเปิดแบบนี้ได้เลยนะคะ ฝาท้ายก็จะเปิดให้เราแบบอัตโนมัติเลย เก็บกระเป๋าใบใหญ่ๆเนี่ยได้หนึ่งใบใหญ่ๆเลย แล้วก็ใบเล็กๆได้อีกด้วยนะคะสำหรับใครนะคะที่กำลังมองหารถ E-Class ในงบประมาณเบาๆอยู่นะคะ ก็ไม่ควรพลาดกับคันนี้เลยนะคะ เลขไมล์น้อยด้วยเพียงแค่ สี่หมื่นสองพัน กิโลเมตรเท่านั้น มาในราคาเบาๆนะคะแค่ หนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่น บาทค่ะ รีบสแกน คิว อาร์ Code นะคะ มุมขวามือของท่านผู้ชมตอนนี้ได้เลยนะคะ คันนี้นะคะ ใครได้ไปบอกเลยว่าคุ้มมากจริงๆนะคะ สภาพเนี่ยคือสวยกิ๊บเลยทีเดียวนะคะ ดูได้จากตัวเบาะเลยนะคะ เป็นเบาะหนัง Nappa นะคะ สีดำแบบนี้เลย ตัวเบาะนี่คือเหมือนใหม่มากๆเลยนะคะ กับเลขไมล์แค่ สี่หมื่นสองพัน กิโลเมตรเท่านั้น แล้วก็ ฟังก์ชันคันนี้นะคะ มีมาให้แบบครบครันกันเลยทีเดียวนะคะ หน้าจอค่ะก็เป็นหน้าจอ Wide Screen Cockpit นะคะ ตัว trim ด้านหน้าเนี่ยก็จะเป็นลายคาร์บอน Kevlar นะคะ รวมถึงแผงประตูด้านข้างด้วยนะคะ แอร์เป็นแบบ two zone ค่ะ แล้วก็ตรงช่องตรงนี้นะคะ ก็จะมีที่วางแก้วน้ำสองช่องนะคะ Wireless Charger ก็มีมาให้ด้วยนะคะ มาพร้อมกับช่วงล่างนะคะ ที่เป็นแบบ S Class เลยก็คือช่วงล่าง Air Suspension หรือว่าเป็นช่วงล่างถุงลมนั่นเองนะคะ Parking Pilot คันนี้ก็มีมาให้ด้วยค่ะขุมพลังคันนี้นะคะ ก็ให้มา สี่ รูปแบบค่ะ มี e-mode e-charge e-save แล้วก็ Plug-in Hybrid นะคะ ด้านข้างของเมย์นะคะ ก็มาพร้อมกับเครื่องเสียง Burmester Surround Sound System นะคะเบาะ Memory Package มีให้ทั้ง สอง ฝั่งของผู้นั่งด้านหน้าเลยนะคะ แล้วก็สำหรับกล้องคันนี้นะคะ มาพร้อมกับกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาอีกด้วย ยังมาพร้อมกับระบบ Head Up Display ด้วย Option คันนี้ต้องบอกว่ามีมาให้แบบเต็มๆล้นๆเลยนะคะ ภายในห้องโดยสารด้านหลังนะคะสำหรับรถรุ่นนี้นะคะ ถือว่าทำได้ดีเลยไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ Headroom หรือว่า Legroom นะคะ พื้นที่เนี่ยคือเหลือเยอะเลยทีเดียว ด้านหลังก็สามารถนั่งได้ สาม ที่นั่ง ถ้าเรานั่ง สอง ที่นั่งก็สามารถพับพนักวางแขนได้นะคะ มีที่วางแก้วน้ำสองช่อง แล้วก็มีแอร์ด้านหลังมาให้ด้วยนะคะ แล้วก็แอร์ด้านหลังก็สามารถปรับอุณหภูมิปรับแรงดันลมได้เลยนะคะ แล้วก็มี Luxury Climate Control นะคะ จะมีแอร์ที่เสา B ตรงนี้ด้วยนะคะ เย็นฉ่ำตลอดการเดินทางแน่นอนแล้วด้านข้างนะคะ ก็มาพร้อมกับม่านข้างค่ะ ที่เป็นระบบ manual แบบนี้นะคะ สามารถเปิดเข้าเปิดออกแบบนี้ได้เลย แล้วก็ด้านหลังมาพร้อมกับม่านหลังนะคะ ที่เป็นระบบไฟฟ้าอีกด้วยนะคะ คันนี้ Option แบบจัดหนักจัดเต็มเลยนะคะ มาในราคาเบาๆเพียงแค่หนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่นบาทเท่านั้น ดาวน์เริ่มต้นเพียงแค่ เจ็ดหมื่นสี่พัน บาทนะคะ ก็ขับรถคันนี้กลับบ้านไปได้เลยนะคะ กับ E สามห้าศูนย์ E AMG นะคะ ตัวรถค่ะเป็นปี สองพันสิบเก้า และเลขไมล์วิ่งน้อยสุดๆนะคะเพียงแค่ สี่หมื่นสองพัน กิโลเมตรเท่านั้น ใครที่กำลังมองหาอยู่ห้ามพลาดกันเลยนะคะ ในราคาแค่หนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่น บาทได้ขับ E สามห้าศูนย์ E AMG คันนี้กลับบ้านไปได้เลยนะคะ แถมคันนี้วิ่งน้อยเพียงแค่ สี่หมื่นสองพัน กิโลเมตรเท่านั้น มาที่เบนซ์เคที่เดียวจบครบทุกความต้องการเลยนะคะสำหรับวันนี้เมย์ไม่ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ